ข่าวดีสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะ หลายคนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นนะคะ โพสต์อย่างไรไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นไลฟ์สดอย่างไร เพราะเราไม่เข้าใจตัวเองค่ะ ว่าเรานั้นเป็นแม่ค้าออนไลน์ จะเลือกสายไหนดี สายออกกำลังกาย สายสวยเพราะผิวสวยหรือว่าสาย adventure ผจญภัยสำหรับการขายครีมกันแดดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนที่คุณนะคะจะทำคลิป ก่อนที่คุณจะโพสต์ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำธุรกิจนะคะ คุณต้องรู้ก่อนค่ะว่าคุณอยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรืออยากจะเป็นนักธุรกิจออนไลน์ สายไหนค่ะ คุณเลือกเพราะอะไรคะเลือกเพราะว่าเราจะได้ทำคอนเทนต์เลือกเพราะว่าเราจะได้ทำคลิป เราจะได้ทำกลุ่ม เราจะได้รู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหน ถ้าเรารู้ว่าเราจะไปสายไหนค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างครูพี่ดินี่นะคะ เลือกมาสายนะคะ สุขภาพและความงามและความอ่อนเยาว์เพราะอะไรใครบอกบอกเองค่ะ เพราะเชื่อว่าตัวเองอายุ 50 นะคะ หน้าตาเนี่ยไม่ถึง 50 ค่ะ เพราะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์กินใช้กินถี่กินถึง มันเลยทำให้เรานะคะ สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าเราอยากจะเป็นสายไหน เมื่อครูดีนี่นะคะ ตัดสินใจว่าจะเป็นสายสุขภาพความงามและความอ่อนเยาว์ครูดีนี่ก็จะ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าอายุ 50 ก็เฟียวได้ อายุ 50 กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตัวนี้ เพราะอะไรถึงอายุอ่อนกว่าเยาว์50 แต่ดูไม่ถึง 50 วันนี้นะคะ คุณจะต้องเลือกก่อนค่ะ ว่าคุณจะเป็นสายไหน ถ้าคุณเป็นคนหุ่นดี fit and firm คุณขายสายลดน้ำหนัก หรือขายสายสุขภาพ หรือขายสายที่แบบว่าความสวยความงามหุ่นสวยหุ่นเสียอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้คุณตัดสินใจว่าคุณจะเป็นแม่ค้าสายไหน เพราะมันสำคัญมากๆค่ะ มันจะทำให้ผู้ติดตามหรือกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเขาจะได้รู้จะได้เลือกตามคุณ เพราะคุณโดดเด่นในเรื่องอะไรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าใครสงสัยมีข้อสอบถามหรืออยากจะให้บทขยี้อะไรนะคะ พิมพ์ inbox สอบถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลย หรือไม่รู้ว่าจะถามอะไรคลิกลิงก์นี้นะคะ แล้วไปดูก่อนค่ะว่าอยากจะเป็นใครในโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูพี่นี่นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้เราตื่นรู้และทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะเป็นแม่ค้าสายไหนค่ะ หวังว่าคลิปนี้ทำให้พวกคุณนะคะ เลือกได้และเลือกได้ถูกนั่นเองค่ะ